พี่น้อง ครับละ อุ้ยพี่ละ ครับ ตามมาเบิ่งครับหมูใหญ่ไปเลยพี่ละพี่ละอุ้ย
ไหนๆขาต้นไม้ก็ไม่นะ
ครับ อุ้ยละดอกขาสักหลากครับพี่น้อง พี่พี่พี่ พี่พี่
โอ้ย
ว้ายมาแล้วมาแล้วครับมามาเก็บเป็นหมู่บ่าวครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนช่วงบ่ายๆครับพี่น้องมื้อนี้ครับบ่าวโตหอมสาวเมฆครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับบ่าวไออยู่พูนครับ
เลี้ยงของจ้า
มื้อนี้ <laughs> ครับแต่เช้าหาหน่อไม้วันนี้ช่วงบ่ายมาครับลุยต่อครับ บ่าวโตสายลุยครับพี่น้อง โอ้ยลุยจน <laughs> มื่นตาสิบ่ขึ้นเลยครับมาหาเห็ดต่อครับ มาเบิ่งน้ำบ่าวว่าสิได้เต็มกระตาบ่นี่ครับลุ้นกันครับ
จ้า
บ่าวโตพร้อมสาวเมฆพร้อมบ่าวไอครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตลงขลมบ่าวไอว่าได้บางหนึ่งขันบ่ได้ลงขลมดอกเห็นกับตาครับได้เต็มกระตาโจ้ก็ว่า เพิ่นว่าสิพาไปอีกดอนหนึ่ง ครับ ดอนนั้นเพิ่นว่า เป็นดอนที่เพิ่นว่าว้ายออกหลายครับ บ่าวโตใจสั่นมาวะเมื่อยไปได้ก็สัวนะครับ เดี๋ยวตามมาลุ้นนำกันสมความซาความลือบ่ดอนนี่ ครับพี่น้อง ว้ายครับบ่าวโตพอแล้วไข่เห็ดละโงกครับ ไข่เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง โหดครับ ครับครับดอกนึงไง ว้ายครับถือว่าหมันครับ สมมันสาไปเลยครับพี่น้องงาน ครับ จุ่มหนึ่งครับจุ่มหนึ่งงามครับอุ้ยพี่น้อง เอา ครับจุ่มงามครับ พุ่นละ ครับนี่ละไข่หนึ่ง พุ่นละ ครับพุ่น ว้ายครับ ถือว่าหมันมันมัน พี่น้องนี่ ว้ายคักคักคักอุ้ยล่ะ ครับมิตรไข่เห็ดละโงก ครับล่ะ คอยปวกกระดอกครับพี่ปวกจิก สองดอกครับแต่ว่าเดี๋ยวบ่าวตัวสีดำหามันที่มีหมูคนบ่ คือครับบ่าวไอ้งวงหนางวงหลังครับพี่น้อง ครับมากันสามคนครับส่วงบ่าย <laughs> บ่าวตัว ส่วงเมืองหนึ่งกันกำลังเหย่าครับหาหน่อไม้อุ้ยหน่อไม้กระมวลครับ
ส่วนลุงดินมาลุงดินเพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นว่า แปลว่าให้เบิ่งก่อน
<laughs> ครับเพิ่นไปธุระครับ
เพิ่นไปธุระนำ
ครับไอ้ดินกับบ่าวบอยไปธุระครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตมาพร้อมสาวเมฆบ่าวไอ้ครับ ลุยต่อลุยต่อครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเอ็นลำโพงเพียงครับกำลังเป็นจูมีดอกอุ้ยงามครับ งามขนาดครับอ๋อพี่น้องครับ สองจูมงามๆครับพี่น้องมาละ ว้ายครับ เลี้ยงอลามครับ อุ้ยครับกำลังจูงเขาถึงดอกสาดครับ กำลังงามๆเลย ครับดอกงามๆจุ่มๆครับพี่น้อง นี่ละโอ้ยเป็นจีก็มีครับพี่น้อง เป็นจีก็มีข้างในหน่อยอยู่ คุณละ แจ็คดอกเดียวเตียน เบาไอ้ครับสาวเมฆพอเฮ็ดละโงกเลี้ยงครับอยู่ไกลๆบ่าวตูนบ่าวตูได้เฮ็ดผึ่งดอกสาดอุ้ยครับงามครับมึงนี่พ่อใหญ่ แม่แม่ครับมึงเนี่ยดอกกับมึงเนี่ย อุ้ย อย่างใดโอ้ยครับอยู่ใกล้กันครับพี่น้อง ครับ สงสัยที่มันเดียวบ่าวโตหิวก็อดเอา เมื่อยก็อดเอาครับสู้อย่างเดียวขั้นพอจังสิ
ว่าทันได้กินข้าวเช้าคือกัน
<laughs> บาดอกนี้ในครับ นี่ในในพี่ครับผม อุ้ยดอกงามๆครับจุ่มๆคนละคนละแอมอยู่ใกล้พี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามนะ ดอกงามแห้ง ออกมาเรื่อยครับพี่น้องพี่ละ พี่ครับนี่อยู่พี่ดอกนึง ครับมันมีแต่ดอกงามๆครับ งามแห้ง ดอกจุ่มจุ่มจุ่มๆสวยๆครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยครับก็เป็นหอดบนเสาครับพี่น้อง คือสีงามครับละ อ๋อผมยังมีพี่น้อง สวยๆเลยนี่ครับพี่น้อง โอ้ยเห็นมาหลายดอกครับใกล้ๆกัน นี่ครับเบิ้งบ่าวครับใกล้ๆกันครับพี่น้อง นี่นะ ครับ นี่กระดอกหนึ่ง ครับผมกระดอกหนึ่งครับ อยู่พุ่นอีกดอกนึงครับพี่น้องใกล้ๆพุ่น ครับถือว่ามันครับพี่น้อง มันอยู่ ดอกใหญ่ดอกน้อยปนให้กันครับหุ่นละ ดอกกำลังพอดีครับครับมีแต่ดอกงามครับพี่น้อง เห็นละ ดอกงามแห้ง อุ้ยครับ ดอกแกงแกงแซ่บๆครับ ครับมานี่ครับเห็นอยู่ครับพี่น้องจะดอกงามงามครับ ครับพี่น้องพี่น้อง พี่ ครับมาลีอยู่พี่
นี่ดอก
อาจีนึกว่าไอ้มันอู้ หมูใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่า เพิ่นนั่นดอกมันใหญ่ครับในคันมันอื่นนี่โอ้ยเสียวหนีเบิดบ่ดอกคันดอกเพิ่นบานขึ้นมา โอ้ยนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าดอกคุณมันใหญ่ปานไหน ครับพี่ ครับล่ะ พี่ตะวันเป็นดอกบานครับพี่น้อง นะพี่แต่รุ่นเดียวกันครับครับ คุณของเขาครับละ อือครับ จักดอกครับ นี่ครับโอ้นะข้างในครับพี่น้อง โอ้ยครับ ผึ่งเขาแกงแซ่บๆครับ งามแห้งงามแห้งผึ่งเขางามครับ ครับผม คุณดอก ดอกคือสวยเลยครับ ครับที่ไหนนี่ครับ ตามดอกครับพี่น้อง โอ้ยครับ แกงแซ่บแซ่บครับพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งเขานี่แกงแซ่บแห้งคุณละ ครับงวกหนางวกหลังกับพ่อยครับพี่น้องคุณ เห็ดพึ่งข้าวครับ พี่ละดอกหนึ่งเท่าแล้วบ่โอ้ยครับคือหอยแอะเนาะ โอ้ยเท่าแล้วครับพี่น้องอ่ะเอาไปได้ครับ เมียนครับ เปียแล้วบ่โอ้ยครับเออฝนเปียครับติดฝนเนี่ยคุณละ ครับติดฝนครับ งามเลย พี่ครับละ แกงแซ่บครับแกงหวาน พี่ ติดฝนครับติดฝนกับบนเถาครับยังแข็งอยู่ สองดอกครับพี่น้อง คุณละ ดอกหนึ่งพี่น้องมึงก็ วางเคลียร์ตรงนี้อีกบ่ นับพอดอกเดียวครับพี่นี่อยู่ข้างใน ว้ายครับที่ประมาณนี้ครับพี่น้องพอได้อยากได้กิน ครับแกงแรง หน่อไม้ก็ได้หลายครับเห็ดก็ได้หลายครับพี่น้องวันนี้ พี่น้อง ครับละ อุ้ยพี่ละ ครับ ตามมาเพิ่งครับหมูใหญ่ไปเลยพี่ละพี่ละอุ้ย
ไหนๆอยู่ข้างต้นไม้ก็มีนะ
ครับ อุ้ยละดอกขาสักหลากครับพี่น้อง พี่พี่พี่ พี่พี่ ว้ายมาแล้วมาแล้วครับมามาเก็บเป็นหมูบาวครับ ครับอาวุธก็ได้เต็มมีดมากพี่น้องนะ โอ้ยครับ ครับสามีว่าดึงกันเลยครับโอ้ยพูดละ
ดึง นะ
ครับพี่น้องละมีแต่ดอกงามดอกโอ้ยตายหมด
เด็กแกง
ครับ
เด็กแกงหมอหน่อยหนึงพุ่นละหลายคน
สาวเมฆคน ขอว่าโอ้ย เห็ดปวกดอกงามครับครับบ่าวตัวดินตายมาได้ครับพี่น้อง เก็บเห็ดผึ่งครับกัน เห็ดผึ่ง เขากำลังไหนโอ้ย <laughs> ครับแต่ว่าอุ้ยปัน ขายปวกใหญ่เนาะตามี
แม่นยาวคัก
โอ้ยครับไหนครับหมานครับพี่น้อง คุณละ ครับขาเพิ่นที่ขาเพิ่นใหญ่ครับปวกกระดอยให้ปวกกิ๊กล่ามไปเรื่อยเด้อพี่น้อง ครับแล้วแต่ปวกเพิ่นที่ไปครับปวก ออกมองละจุ่มซ่องจุ่มครับล่ามๆไปเรื่อยๆ ครับแล้วที่พ่อมองมูใหญ่มูน้อยครับคุณปีออกเบิดดอนครับพี่น้อง ครับออกล่ามไปว่าสิเต้นว่าสิฟ้อนห้องก่อนห้องบ่ได้ครับคนหลายคนพี่น้องครับปากแห้งก็บ่ได้ได้ซิมกันเอา ดอกยังบ่แบ่งก็มีมา พี่พี่น้อง ครับ ดึงเลยครับมกกระแสบเด้อครับตุนนี่ พี่ละ
ดึงดึงดึง
มกกระแสบ โอ้ยดึงขึ้นบ่ขาด
พัดใส่ไข่แล้วแสบ
แสบเบิดครับมกผู้เฒ่ามักมก มกใส่ใบตองหอมๆกัน อะไรยาวเนี่ย พี่น้อง ว้ายคือเหลือแต่น้อยหนึ่งไม่หมดเกลือกินบ่
แม่นว่าจ้ะ
อ่าครับ กลับละ
เก็บเก็บเก็บ
อ่าที่บ่ตอดครับบ่อ่ะ อย่าเห็นดังคดาขอเก็บเห็ดไปกินในซื้อหยาดปากออกจากปากคน <laughs> อ่าครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องใกล้ๆกันละโอ้ยเขาเห็ดปวกกันหน่อยละแต่ว่าเท่าแล้วครับท่านบ่เท่าเรา บ่าวตัวเมีย มกใส่ไข่บึงแสบๆครับพี่น้องคุณละ เดินแต่ไม่ได้เห็ดปวกกันหน่อยครับ ติดฝนเนี่ยเปียไปแล้วโอ้ยจริงเพียงครับพี่น้องหลายครับ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้องละ โอ้ละคุณครับละนี่ครับนี่เอาอยู่ว่าจีนนี่ครับนี่
ฮะ
เอาว่าจีนนี่
ใส่
เอาไปโหลด
เอาโลดเอาโลด
ครับ
ใหญ่แล้ว แล้วกินแซ่บ
นี่ครับ
นะ
บัวเป็นยังดอก ครับ ปุ่นพี่น้อง อู้งามครับมาได้เห็ดผงสาดเลยครับพี่น้องเห็ดปวกกิ๊กอะครับได้พอได้ไม่แกงอยู่ครับไม่แกงแง่อู ครับเห็ดร่วมก็เริ่มบอกครับพี่น้อง สารพัดเห็ดครับแล้วแต่ผู้สีมัน ต้องมาคำพอเรื่อยๆครับ ครับเอาไว้ครับเอาไว้ครับเอาไว้ที่เหลือแต่ไงมืออื่น มันไหนๆครับพี่น้อง โอ้ยครับคอนใหม่เต็งไว้ครับเขาเป็นดอกใหญ่เดี๋ยวนี้มาเบิดแล้วพี่น้องโอ้ยครับเห็นไหม ดอกงามเจินเทินเจินเทนครับพี่น้องคุณ ครับก็เป็นมืออื่นนี่โอ้ยเอานี้บ่เบิดพุ่นละ เอานี้พอเรื่อยๆครับ อยู่ในไหน ครับอ่ะคุณ ครับดอกนี้ครับพี่น้อง ว้ายล่ะ เป็นดอกงามครับ ที่ว่าบ่เสียเที่ยวสมบ่าวไอ้กับสาวเมฆเป็นส่วนบ่าวว่า พี่น้องครับล่ะคุณ คุณล่ะอุ้ยครับ โอ้ยคือปาดบ่ขาดครับนี่ดอกหน่อยเพิ่นเอาดอกดอกหน่อยๆง่ายแล้วบ่
<laughs> โอ้ ย ใหญ่แหละบ่แม่นว่าขายาวแม่นขายาวแล้ว
แม่นบ่สาวเมฆ
บ่ทันคนเด้ บ่ทันคนไต่เด้บ่
โอ้
<laughs>
พี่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 สาวเมฆ ว้าย
เฮา เฮาคนนั้นภาคอีสานพี่น้อง <laughs> บ่ทันคนไต่นี่เฮ็ดของเขานี่
โอ้ครับใครเนี่ยมีปรมาจารย์ด่านเฮ็ดครับพี่น้อง ครับมาบอก
<laughs> คุณนะเฮ็ดของเขาพี่น้อง
ป้าดพี่น้อง
เบิ่ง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 
ครับ เขี่ยเป็นกระทั่งนี้มาทำ
นี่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 
ไปไป
นี่
ไทย
นี่ นี่
โอ้ยหน่อยๆนี่ เอาหน่อยก็เอา นี่ครับโอ้ ครับพอดีได้มือกล่องมา อันนั้นให้พี่น้องเฮ็ดเป็นเขาครับโอ้ยงามเลยเนาะ ลากงามครับ
อืม
เว้ย
โอ้
ครับ
ยสุดยอด
ยืมมือกล่องมาจากสองสาวเมฆครับ
คุณนะ <laughs>
โอ้ยครับนะ ครับนี่ดอกหนึ่ง นี่ละ
โอ
ว้ายพี่น้อง้
ย
โอ้ยนี่ ครับก็เป็นบานเนาะสาวเมฆเนาะ โอ
แมน้
ยครับก็เป็นบานตรงนี้นะขาวบวบเลยโอ
เฮ้ยมีอีกด้อกนึงเด้เห็นอยู่
ย ใช่
เมื่อกี้นี่
ตัวอะไรเป็นคนรักหรอวะ
จักแล้ว พี่ใส่พี่น้องเห็นบ่แน่ในคลิปพี่น้องเห็นบ่จ้าโอ้พูนเด้
เฮ้ย
อยู่หลังเท้า
โอ้พี่โอ้ย ว่าเป็นคนหลัก
แค่นี้แต่แต่บ่จมธรณี
โอ้ยครับเดี๋ยวจะขามาคุณละ
ดูนะ คักคัก
หัวขาวครับพี่น้องหาพากันเลย น่าโอ้ยแอะเลยพี่น้อง น้องต้องนานเลยครับ ครับพี่น้องบ่าวครับ บ่าวตัวกำลังหาไล่อวยครับหาทางอวยไปหาหลุดโอ้ยทำเมียอย่างแรงเลย ครับหาหน่อไม้แล้วก็ ครับลวงต่อมา หาเห็ดต่อกับบ่าวอ้อยกับสามีครับ ว้าย ไว้ครับครับ กิจการแล้วครับพี่น้อง ครับใกล้ถึงฮอดรถแล้วครับรถอยู่ข้างหน้าพี่น้อง พี่น้องครับ ผลงานประจำครับสองสองสองคำครับพี่น้อง คำวันที่สิบเอ็ดกันยาครับพี่น้องโอ้ได้พอได้อยากดินครับโตสิได้การเลยครับพี่น้องโอ้ยทำเมียอย่างแรกบันเทิงศิลป์ครับ เมื่อยตั้งแต่หาหน่อไม้แล้ว ครับอาโตขอบบุญขอบคุณครับไปทั้งใหญ่ไอ้ทั้งยิ่งสุขูทุกคนครับที่อยู่ต่างประเทศในประเทศครับที่ให้กำลังใจบาโตเสมอมาครับครับสิได้กลับแล้วครับโอ้ยครับเมื่อนตาเริ่มเสียบ่ขึ้นแล้วครับขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งเราลำด้วยสุขุสุขคนครับ